กล้องพร้อมยัง
กล้องพร้อมครับ
สิบไม้สู้นะแป๊บนึงหนึ่งสองสาม
สิบไม้สู้
เย้
ลูกละ500อาจารย์
ได้ไอ้พดเร็วนะ
มีสปอนเซอร์ลูกละ500
สปอนเซอร์ลูกละ500ครับ
เอาลูกละ500
เอาจาก2ลูกนะพี่เด้อ อายาเอาจาก3ลูกก็พอแล้ว
เดี๋ยว เบอร์23อ่ะ
แย่งกันเด้อ
เบอร์23อ่ะ
ลงเลยลงไปเวลาเยอะ
แหลกลงมาแหลก คนลงมา
เดี๋ยวถ่ายสปอนเซอร์รายใหญ่ก่อน
นี่สปอนเซอร์รายใหญ่
มันก็เอิ้นแบบไปโทษน้องไหวนะอาจารย์อาจารย์มันโอ้โหตีว่านี่เป็นคู่กันเลย เอิ้นยาก ยกมือไหวอยู่เสียงเป็นปันขาเขา
ไปโดนลงไปแบบนี้จะคน
เอาเบอร์23ช่วยเบอร์23
ลงไปดิลงไปดิเบอร์23ลงไป
ย่าไม่ย่าเบอร์23ลงกันก็ได้ตัวน่ะ ได้เลยไม่ไหวบอกกูได้เลยไม่ไหวบอกกูเดี๋ยวบอกเขาจะให้
รอไหลเลยต่อเลย
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนโตแล้วบอก
ตา เอารองเท้าแพ้มาลงไหม
หมูที่สุด
นี่เหรอ
ไม่ต้องได้ว่างกับใคร